พบกับบทวิเคราะห์บอลประจำวัน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ทีเด็ดกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซัสโซโล พบกับอูดิเนเซ่ ลงสนามเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า ซัสโซโลเจ้าบ้าน ทีมอันดับที่ แปด ผลงานโดยรวมจาก หก เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ สอง เกม เสมอ สอง และแพ้ไปอีก สอง เกม ยิงได้ สิบสอง ประตูและเสีย เก้า ประตู ขณะที่ทีมเยือนอูดิเนเซ่ ทีมอันดับที่ สิบสี่ ผลงานโดยรวมจาก หก เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ สอง เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปอีก สาม เกม ยิงได้ หก ประตูและเสีย แปด ประตู ราคาเปิดมาที่ซัสโซโลต่อปอปอซัสโซโลกลับมาทำผลงานได้ดีในเกมล่าสุด และน่าจะดีต่อเนื่องในเกมนี้ เพราะสภาพทีมรวมไม่ได้แย่อะไร อีกทั้งพวกเขาน่าจะอยากจบด้วยการเป็นที่ แปด ของตารางมากกว่าหล่นไปอยู่ที่ เก้า อูดิเนเซ่ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้ว เกมล่าสุดก็พ่ายคาบ้านให้เลเช่ไป ทริปนี้เจอกับซัสโซโลที่แข็งแกร่ง น่าจะเอาไม่อยู่ ยังไงต่อซัสโซโลไปเลย สกอร์ที่คาด สอง หนึ่ง ฟันธง ซัสโซโล ความมั่นใจ เก้า เต็ม สิบ คู่ที่สอง ทีเด็ดกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เจนัวพบกับเวโรนา ลงสนามเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า เจนัวเจ้าบ้านทีมอันดับที่ สิบเจ็ด ผลงานโดยรวมจาก หก เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ สาม เกม และแพ้ไปอีก สาม เกม ยิงได้ หก ประตูและเสีย สิบสาม ประตู ส่วนทางด้านทีมเยือนเวโรนาทีมอันดับที่ เก้า ผลงานจาก หก เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ หนึ่ง เกม เสมอ สาม และแพ้ไปอีก สอง เกม ยิงได้ แปด ประตูและเสีย สิบ ประตู ราคาเปิดมาที่เวโรนาต่อ หนึ่ง ลูก เวโรนามีปัญหาตัวผู้เล่นแนวรับเยอะ แต่ส่วนใหญ่เป็นสำรอง ดังนั้นเกมนี้แทบจะไม่มีผลอะไรต่อการจัดทัพ อย่างไรก็ตาม ความเต็มที่น่าจะไม่เต็มร้อยเท่าเจนัว ที่ต้องการสามแต้มสถานเดียวเพื่อรักษาตำแหน่งอยู่รอด ไม่งั้นต้องไปลุ้นคู่เลเช่ นักเตะน่าจะเดินหน้าเปิดเกมรุกเต็มตัวตลอด เก้าสิบ นาทีเพื่อยิงให้ได้เยอะที่สุด Head to Head เจอกันมาล่าสุดนี้เจนัวก็เป็นคนกดไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง นัดนี้บอลมีใจกับหมดแรงจูงใจเจอกัน ยังไงก็น่าจะเป็นเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่า สกอร์ที่คาด สอง ศูนย์ ฟันธง เจนัว ความมั่นใจ เก้า เต็ม สิบ คู่ที่สาม ทีเด็ดกันโชซิเลียอิตาลี เลเช่พบกับปามา ลงสนามเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า เลเช่เจ้าบ้านทีมอันดับที่สิบแปดผลงานโดยรวมจากหกเกมหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองเกมเสมอหนึ่งและแพ้ไปอีกสามเกมยิงได้เก้าประตูและเสียสิบประตูส่วนทางด้านทีมเยือนปรามาทีมอันดับที่สิบเอ็ดผลงานโดยรวมจากหกเกมหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองเกมเสมอหนึ่งและแพ้ไปอีกสามเกมยิงได้สิบประตูและเสียสิบสองประตูราคาเปิดมาที่เลเช่ต่อครึ่งลูก เลเช่เกมนี้ต้องชนะสถานเดียวและลุ้นให้เจนัวไม่ชนะถึงจะมีโอกาสอยู่รอดฟอร์มการเล่นพวกเขาถือว่าดีและนักเตะก็สู้เต็มที่การได้เล่นกับปรามาที่ไม่มีอะไรจะลุ้นแล้วยิ่งเป็นโอกาสให้พวกเขาได้สามแต้มจริงอยู่ที่ Head to Head เป็นรองทีมเยือนแต่ปาม่าเหมือนไม่เน้นแล้วยังไงเชื่อว่าความดุดันของเลเช่น่าจะบดเอาชนะเก็บสามแต้มสำคัญได้แถมสกอร์ก็น่าจะยิงขาดอีกด้วยสกอร์ที่คาด สาม หนึ่ง ฟันธงเลเช่ความมั่นใจ เก้า เต็ม สิบ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงทัศนะส่วนตัวประกอบการตัดสินใจและตอนนี้เพื่อนๆสามารถแอดขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้แล้วค่ะอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะขอให้แฟนบอลทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขค่ะ